بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. อัลฮัมดุลิลละห์ อีกตอนหนึ่ง ที่เป็นการฝึก ให้นักเรียนอ่าน ในท้ายๆเล่ม2นะ ยังเป็นเรื่องเดิมคุณครูก็อาจจะให้นักเรียนอ่านเลย หรือถ้าอยากจะ แนะให้นักเรียน ที่อ่านผิด จุดใดจุดหนึ่งก็สามารถที่จะแนะนำก่อนที่จะให้นักเรียนอ่านนักเรียนอ่านเลยบิสมิลลาห์
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ซะอะลาซาอิลุน ตะกู นุกอรีบัน ยะตะคอมาซูนะ
ตาโอ
กอ
เอาใหม่
ยะตะกอมาซูนะ วะฮุวะอาลานูริน ฮูลูกิน อาซีบินมิน กูลูบูฟากี
เอาใหม่
กูลูบูฟารีมิกิน
เอาใหม่
กูลู ถูกไหม
ถูก
ไม่ใช่ถูก ข้อนี้ใช่ไหม กูลูบูฟารีเอ้ย
ลิ้นพันกันนะ
ลิ้นพัน
ต้องให้หัดอ่านแบบนั้นแหละ อ่านทรุดทีเดียวทรุดทีเดียวแบบนั้นนะ เด็กบางคนเนี่ยมันจะลากเสียงเช่นกูลูบูอยู่คิดอยู่คิดอยู่ หรือบางทีก็กูลูบูฟ้าอยู่เพราะนั้น อันนี้ให้แบบนี้แหละ
กูลูบูฟารีกิน
เนี่ยตรงนี้
อ๋อตรงนี้เหรอ
คิดซะก่อนที่จะอ่าน
มัสลาอีซา วะนารอฮุกอรีบัน วะฮุวะมุลีมุน อาซีซุน กอฟูรุน
เอาใหม่
อ๋อ
นั่นแหละ ผิดตรงไหนเมื่อกี้
ไม่รู้อ่ะ
อ๋อเนี่ย เอาอ่านใหม่เลย
โอ้
คอยาวไหม คอยาวไหม ที่อ่านเมื่อกี้ยาวหรือสั้น
ไม่รู้อ่ะ
เอาใหม่
อาซีซุน กอฟูรุน บิคุลามิน ฮาลีมิน ลา ยามู ตุฟีฮา นารุนฮามิยะตุน สลามุน อาลานูฮิน
อัลฮัมดุลิลลาห์นะหน้าที่ 43 ก็เหลือหน้า สุดท้ายอีกหน้าหนึ่งแล้วนะเล่ม 2 ก็ ให้นักเรียน อดทน ฝึกฝน แล้วเราจะได้อ่านอัลกุรอานอย่างถูกต้องวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์